มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเปิดบ้านต้อนรับคณะลีลาศวัยเก๋าจากสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยและสมาคมการกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุประเทศไทยที่ได้มาเยี่ยมเยือนและโชว์ลีลาสเต็ปเท้าในการเต้นลีลาศเพื่อสุขภาพและความบันเทิงเพื่อเตรียมบันทึกสถิติโลกในเร็วๆนี้ครับ
เราจะมีงานวันที่ 17 เนี่ยเป็นมาลาณลานคนเมืองนะคะ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ลานคนเมืองค่ะ เวลา 15 นาฬิกานะคะ อย่าลืมมาติดตามค่ะ ก็สาวๆที่เห็นนี่เราจะไปร่วมกันลีลาศ 2,000 คนนะคะ ที่ลานคนเมืองค่ะ เราให้แต่งเป็นชุดไทยนะคะ บางท่านอาจจะใส่เป็นทองกราวก็ได้ เป็นสีสันแต่ที่สำคัญคือต้องมีหมวกนะคะ
อ๋อมีหน้าวันนี้หมวกกันมา
ขาดไม่ได้เลย ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อ ดู
คือเราร่วมกันกับกรุงเทพมหานคร แล้วก็กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ใช่
แล้วก็จะมีสมาคม
อ๋อ
กีฬาและนันทนาการด้วยผู้สูงอายุประเทศไทยค่ะ
กีฬาลีลาศหรือบอลลูมแดนซ์คือการเต้นรำของคู่ชายหญิงตามจังหวะดนตรีที่มีแบบอย่างและลีลาการเต้นที่สวยงามและสนุกสนานโดยถือกำเนิดมาจากกลุ่มชนชั้นสูงในทวีปยุโรปเมื่อกว่า 1,000 ปีมาแล้วและแพร่หลายเข้ามาสู่ประเทศไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อกว่า 150 ปีที่ผ่านมาครับ
ผู้สูงอายุอยู่บ้านนะคะจะซึมเศร้า การลีลาศเนี่ยเป็นการรักษาตัวเองได้ดีที่สุดนะคะยิ่งกว่ายานะคะ ไม่ต้องทานยาค่ะ ถ้าออกมาอยู่เพื่อนๆได้พูดคุยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นถือว่าช่วยเศรษฐกิจประเทศไทยด้วยไม่ต้องซื้อยาเมืองนอกมาทาน แล้วลูกหลานก็ไม่ต้องห่วงใยเพราะมาอยู่เข้ากลุ่มเพื่อนฝูง ถ้าพวกเรามาได้เนี่ยรับรองอายุยืนค่ะ
ก็ดีใจนะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมนี้ทำให้ได้รู้จักเพื่อนเยอะๆ แล้วก็มีความสุขที่ได้มีการมาออกกำลังกายโชว์อะไรบิกินเป็นที่ the best
โอ้โหวันนี้นี่
ทำให้สุขภาพแข็งแรง
แต่งตัวสวยด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แต่งตั้งแต่ตี 2เนี่ยตื่นมาเนี่ย ครับ
ชอบค่ะ รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็จิตใจดีสุขภาพดีค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าแม่แฟนๆรายการชมอยู่เนี่ยอยากจะมามีส่วนร่วมด้วย
ต้องนะคะ ต้องสมัครเพราะว่าทุกท่านจะมีชื่ออยู่ในหนังสือเรามาร่วมกันแล้วก็ตรวจเช็ครายชื่อของท่านได้ใน Facebook ของสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยได้
อันนี้คนสมัครนี่ต้องอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ได้หมดเลยเราเริ่มตั้งแต่ 15
อ๋อไม่เฉพาะผู้สูงวัยนะอ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงวัยค่ะ for all ค่ะ
17 กุมภาพันธ์ที่ลานคนเมืองบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป
ใช่ค่ะมาพบกันค่ะ
มาพบกับบรรดาสาวงามและหนุ่มหล่อโอ้โหมากันกี่คนนะงานลานคนเมืองเนี่ย
ค่ะ 2,000 นะคะ 2,000 คน
2,000 คนนะครับแล้วไปพบกันนะครับ
ค่ะ